สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพ วันนี้รายการสองยามมีเรื่องราวจาก ไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องาม แห่งนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียวมานำเสนอกันในเรื่อง ไม้ตะพดกับคมแฝก ผู้เขียนได้ชมภาพยนตร์ทางจอแก้วเรื่องคมแฝก อันนำเอาบทประพันธ์ของเสนีบุษประเกตมาดัดแปลง ทำเอาผู้ชมเคลิบเคลิ้มไปไหนมาไหนเห็นคนถือคมแฝกหนาตาแต่ขอโทษเพลงคมแฝกที่ปรากฏในภาพยนตร์ไม่เคยมีในสารบบการต่อสู้ของไทยโบราณ โดยเฉพาะคมแฝกบุมเบอแรง เพียงแต่แสดงเอามัน ความจริงมันไม่มีหรอกครับท่าน นึกขึ้นมาได้ว่าไพฑูรย์เคยเล่าให้ฟังถึงเรื่องไม้ตะพดและคมแฝกเอาไว้ จึงขอนำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้อ่านได้อ่านเป็นเครื่องประเทืองปัญญา ไม้ตะพดเป็นอาวุธโดยใช้ตามกฎหมาย หาใช่อาวุธโดยสภาพ เริ่มมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยใช้ด้วยวัตถุประสงค์สองประการ ประการแรกเป็นเครื่องป้องกันตัวของชาวบ้านทั่วไป เมื่อเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหน ประการที่สองเป็นไม้กันหมาเพราะสมัยโบราณนิยมเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้าน ไม้ตะพดโบราณนั้นทำด้วยไม้ไผ่เป็นหลัก โดยเลือกเอาไม้ไผ่ที่ตันไม่มีไส้กลวงภายในขนาดกำลังพอเหมาะมือและมีเคล็ดในการนับปล้องโดยเอามือกำตั้งแต่โคนลงมาปลายแล้วนับในใจว่า กูตีมึงมึงตีกูกูตีมึงไปจนข้อสุดท้ายให้มีความสูงเกินเอวขึ้นมาเล็กน้อยเรียกว่าพอเหมาะที่สุด ท้ายที่กำต้องตก กูตีมึงแล้วจึงเอาหางกระเบน สมัยอยุธยาไม่มีกระดาษทรายเวลาขัดใช้หางกระเบนขัดให้ส่วนที่ตัดให้เรียบร้อยแต่งเกลาให้ดีหาโลหะมาเลี่ยมที่หัวและท้ายโดยให้มีน้ำหนักที่ตึงมือใช้ตีเข้าไปที่ร่างกายของศัตรูโดยให้แบ่งดังนี้ ตีให้ตาย ตีตรงกลางกระหม่อมกระหม่อมจะเป็นส่วนที่บางที่สุดของกะโหลกศีรษะ เรียกว่าถ้ากระหน่ำตีลงไปเต็มที่กระหม่อมยุบลงไปกดมันสมองด้านล่างถึงตายในทันที ตีทัดดอกไม้ ที่กกหูของมนุษย์ส่วนนั้นกะโหลกไม่หนานักและเป็นส่วนที่ใกล้กับแกนสมองตีลงไปสุดแรงกะโหลกร้าวแกนสมองได้รับความกระทบกระเทือนแม้ไม่ตายก็เป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาต ไม่ก็ปัญญาอ่อนไปเลย ตีหน้าท้อง เป็นที่รวมอวัยวะภายในตีเข้าไปทำให้ไส้แตกตับแตกไตแตกด้วย สมัยก่อนโน้นไม่มีการผ่าตัดรักษา การใช้ไม้ตะพดนั้นก่อนที่จะเรียนแม่ไม้ครูจะต้องสอนให้รู้จักการตีลงน้ำหนัก การตีต้องรู้น้ำหนักของการตีความหนักเบาของแรงในการตี อาทิตีสั่งสอน ตีแบบที่เรียกว่ายั้งมือโบราณเรียกว่าเบาเบาเอาเลือดหัวออกนักเลงไม้ตะพดหากฝึกน้ำหนักการตีแล้วจะทำได้ไม่ยากในการตี ตีให้ได้อาย ตีแบบนี้เขาเลือกตีที่หน้าแงหน้าผากเหนือหัวคิ้วที่ไม่มีอะไรปกคลุม พอแผลหายก็เกิดแผลเป็นส่องกระจกคราใดก็รู้สึกเจ็บใจไม่รู้วาย ตีให้เสียคน ตีแบบนี้คือแสดงความเหนือชั้นตีจนไม้ตะพดหลุดจากมือคู่ต่อสู้แล้วตีล่างตีบนสลับไปมาให้คู่ต่อสู้ปิดป้องเหมือนฤาษีตีลิงซน คนเห็นแล้วก็เวทนาว่าเหมือนเด็กหัดใหม่ นักเลงแค่ไหนไพฑูรย์บอกว่ารู้ถึงไหนอายถึงนั่น ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ยุคต้นนักเลงหัวไม้ยังคงนุ่งผ้าลอยชายถือไม้ตะพดกันอยู่ ถือว่าเป็นการอวดฝีมือและแสดงให้เห็นว่าเป็นนักเลงหัวไม้ใครไม่แน่จริงก็หลบไป ครั้นมาถึงยุครัชกาลที่สี่ ชาติตะวันตกเข้ามาติดต่อค้าขายกับไทยมากขึ้นโดยเฉพาะชาวอังกฤษนิยมถือร่มกับไม้เท้าโดยเฉพาะไม้เท้าหัวงามๆจึงแพร่หลายเข้ามาในประเทศไทย เมื่อไม้เท้าจากตะวันตกเข้ามาทำให้ไม้ตะพดไทยดูขัดตาหรือไม่ทันสมัย บรรดาเชื้อพระวงศ์ขุนนางข้าราชการเริ่มหันมาถือไม้เท้าที่มีหัวงามๆมากขึ้น ช่างไม้ไทยเอาไม้เท้าของฝรั่งมาดูแล้วก็มาดัดแปลงเป็นของไทย เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์และเสด็จไปสิงคโปร์ไปอินเดียและเสด็จประพาสยุโรปสองครั้ง จึงเกิดชุด ราชแพทเทิร์น ซึ่งต่อมาเพี้ยนเสียงกลายเป็นชุดราชปะแตน นาฬิกาพกมีสายกับไม้เท้าหัวเลี่ยมแปลกๆกลายเป็นเครื่องประดับโดยเฉพาะหัวไม้เท้ามีการประกวดประชันกันเป็นการใหญ่ ความนิยมไม้ตะพดแบบดั้งเดิมก็เลยหายไป ไม้เท้านั่นแหละก็คือไม้ตะพด ในวังของเชื้อพระวงศ์บ้านผู้รากมากดีขุนนางข้าราชการมีไม้เท้าวางเรียงกันในที่เก็บ ที่เรียกว่าราวไม้เท้า ไปไหนมาไหนก็ถือไม้เท้าหัวเลี่ยมด้วยโลหะหนักๆเพื่อแทนอาวุธเกิดเป็นไม้ตะพดแปลงรูป ไม้เท้าไทย มักนิยมทำด้วยไม้ต้นแก้ว ที่มีอายุมากเอามาตัดมาดัดเพื่อให้ตรงผึ่งแดดจนแห้งเรียกว่าไม่หดไม่คดไม่งอเข้ารูปจึงขัดให้ขึ้นลวดลายและทาเชลกลงน้ำมันขัดเงา ให้งดงาม การทาเชลกต้องทาพอแห้ง แล้วขัดออกด้วยกระดาษทราย ทาใหม่พอแห้งแล้วขัดอีกอย่างน้อยก็เจ็ดครั้งจึงลงน้ำมันขัดเงา ต่อมาก็มีการใช้ไม้มะเกลือและไม้ประดู่ที่มีลวดลายสวยๆมาทำไม้เท้าเพิ่มขึ้น การทำหัวไม้เท้าก็ใช้วัสดุเช่นทองคำเงินนาคสำริดแบบขันลงหินงาช้าง เขี้ยววาลัสปลาพยูน ออกแบบกันแบบพิสดาร ช่างที่เรียกกันว่าช่างเลี่ยมหัวไม้เท้ามีงานล้นมือทำไม่ทันยิ่งประกวดได้รางวัลด้วยแล้วงานมหาจนรับไม่ไหว นักเลงหัวไม้ยุคคุณปู่จึงหันมาใช้ไม้เท้าหัวเลี่ยมแทนไม้ตะพดไม้ไผ่ที่ล้าสมัย หากไม่มีเงินจะหาไม้มะเกลือไม้ประดู่ก็หันมาใช้ไม้เนื้อแข็งที่เรียกกันว่าไม้จริง อันได้แก่ไม้เต็งไม้แดงไม้มะค่า ไม้บางอย่างลวดลายไม้สวยไม่แพ้ไม้แก้ว แม้ไม่ใช่ไม้ไผ่ แต่การใช้กำมือวัดไม้แล้วนึกในใจว่ากูตีมึงมึงตีกูจนสุดท้ายก็คือกูตีมึงยังคงเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นไม้ตะพดหรือไม้เท้า การใช้ก็เหมือนกันคือเป็นอาวุธป้องกันตัวและป้องกันหมา ไพฑูรย์เล่าว่าเมื่อเป็นนักเรียนอาจารย์กี้นอกจากฝึกกระบี่กระบองแล้วยังสอนการใช้ไม้ตะพดเพื่อป้องกันตัวจากอาวุธของคู่ต่อสู้ สามารถผ่อนหนักเป็นเบา จากการสู้กับผู้ที่มีดาบเป็นอาวุธ คนที่เรียนวิชากระบี่กระบองแล้วจะเรียนการใช้ไม้ตะพดได้ง่ายด้วยลวดลายลีลามาจากการใช้ดาบเดี่ยวนั่นเอง การใช้ดาบเดี่ยวก็มีการฟันล่างฟันบนฟันกลางแทงบนแทงล่างปัดป้องรุกถอยคุมเชิง ตะพดก็เช่นกัน ตะพดใช้กระทุ้งแทนการแทงจุดสำคัญที่กระทุ้งคือลิ้นปี่ การชิงความได้เปรียบคือการตีข้อมือที่ถือดาบให้หลุดจากมือ คราวนี้ก็ตีสั่งสอนให้หมอบ แต่การใช้ไม้ตะพดสู้กับดาบต้องไม่ประมาทเป็นอันขาดเพราะดาบทั้งแหลมทั้งคม อาจารย์กี้สอนว่าเวลาเข้าสู้กับดาบให้ภาวนาเอาไว้ทุกลมหายใจว่า อิสวาสุ อิมาจากอิติปิโสภควา นมัสการพระพุทธคุณ สวามาจากสวากขาโตนมัสการพระธรรมคุณ สุมาจากสุปฏิปันโน นมัสการพระสังฆคุณ เป็นสุดยอดคาถาแคล้วคลาดแม้เวลาเล่นกระบี่กระบองก็ภาวนาได้เหมือนกัน ปัจจุบันไม้ตะพดที่ทำด้วยไม้ไผ่หมดความสำคัญลงไป เหลือเป็นเพียงของที่ระลึกในการนมัสการรอยพระพุทธบาทสระบุรีและการไปเที่ยวนครนายกที่น้ำตกสาริกานางรอง ส่วนไม้เท้ากลายเป็นของโบราณอันทรงคุณค่า มีการซื้อขายในราคาแพงในหมู่นักสะสมไม้เท้า ไพฑูรย์สรุปว่าไม้ตะพดคืออาวุธของลูกผู้ชายโบราณ เมื่อปืนพกอันทันสมัยมาแทนที่ดาบโบราณ แต่ตำนานของไม้ตะพดยังคงเรืองรองอยู่ในอดีต รูปถ่ายนักเลงโบราณนุ่งสรงผ้าขาวม้าคาดบ่านุ่งผ้าหยักรั้ง นุ่งผ้าลอยชายไว้หนวดเฟิ้มในมือถือตะพดดูน่าเกรงขามเป็นตำนานแห่งไม้ตะพด พระฉายาของเชื้อพระวงศ์ทรงฉลองพระองค์ในเครื่องลำลองหรือชุดราชประแตนในพระหัตถ์ถือไม้เท้าหัวเลี่ยมทองคำ หรือหัวมีลักษณะพิเศษยังคงปรากฏให้เห็นเป็นสง่าเป็นตำนานแห่งไม้เท้า เป็นที่น่าสังเกตว่าไม่มีภาพนักเลงโบราณถือไม้ขมแฝกแทนตะพด ถ่ายภาพให้ปรากฏ ไพฑูรย์บอกว่ามันมีเหตุผลที่อธิบายได้ ไพฑูรย์ได้เล่าเรื่องของไม้ขมแฝกไว้อย่างน่าสนใจเหมือนกันแต่เป็นอีกมุมหนึ่งที่แปลกแยกออกไป ผู้เขียนได้พยายามฟื้นความทรงจำให้ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่ใช่น้อย แต่เนื้อที่จำกัดจึงต้องขอยกยอดไปในตอนหน้า ท่านผู้อ่านจะได้รับรู้ถึงเรื่องของไม้ขมแฝกในอีกมุมมองของนักสู้แบบสิงโตหินที่อาจจะแตกต่างไปจากมุมมองของผู้อื่น ที่ท่านผู้อ่านได้เคยได้ยินหรือได้อ่านมาก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าครับ ก็จบลงไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม้ตะพดกับคมแฝกโดยไพฑูรย์พันเชื้องามจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว โชคดีมีความสุขทุกท่านพบกันในเรื่องต่อไป สวัสดีครั้งครับ